พี่อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
อยู่สงขลาค่ะ
อุ๊ยอยากไปเที่ยวสงขลาพอดีเลยผมอะ อยากไปเนี่ยพี่
โควิด
อยากไปไอเนี่ยน็อกเอาท์
มาเลยมาเลย
<coughs> เขาว่าน็อก
นายกว่าไงว่าไง
อะไรนะพี่
มาเลย
ผมกลัวผมไปสงขลาแล้วผมไม่มีที่พักอะผมต้องหาที่พักก่อนอันดับแรก
เออไม่ต้องห่วงเรื่องที่นอน
อืมมีที่แนะนำให้ผมไหมพี่มีที่แนะนำให้ผมไหมไหนๆผมก็เจอพี่แล้ว
ที่พักอ่ะ
ใช่ครับผม
เยอะจะเอาแบบไหนอ่ะ
เอาแบบที่มีพี่อยู่ด้วยเอ้ยไม่ใช่ เอาแบบที่นอนได้ก็พอแล้วอืมนอนได้สองคนน่ะ
เยอะ
เยอะเลยใช่ไหมเอาแบบใกล้ๆน็อกเอาท์คือแบบผมไปเที่ยวแบบเมาหัวทิ่มเราจะได้กลับมานอนใกล้ๆอย่างเงี้ย
เยอะ
แล้วคือมันติดกับกาเล็กซี่ได้ใช่ปะเอ้ยใช่ป่าวะ
เวฟน็อกเอาท์กาแล็กซี่
เอ็นไงเอ็นไงมันเดินข้ามได้
ไม่ร้านมันเรียงติดกันเลย
เออมันเดินข้ามกันได้ใช่ปะล่ะมั่ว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 ไปข้ามฝั่งได้จริง
ไม่แน่อยู่
อืมที่นู่นเขาว่าแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เด็ดจริง
เอาสงขลาเด็ดจริง
สงเออเมืองสงขลาแม่งเด็ดจริงบึมบัมซัมเบ้
เด็ดจริง
อืมพี่คือหนึ่งในนั้นปะเนี่ย
ไม่เราเด็ดเลี้ยแต่ว่าเรารักจริงนะ
ผมก็รักจริงเหมือนกันนะพี่ อืมอันนี้พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเจน
ชื่อเจนอุ๊ย ชื่อก็น่ารักแล้วจริงอะไรนะครับ
แล้วชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อไกด์ครับผม
ไก่
ใช่คนชื่อไกด์อะพี่เอาตรงๆนะผมเคยไปดูดวงนะผมอะ ผมไปดูดวงแล้วผมไปถามหมอว่า ชื่อผมอะมันมีแบบความหมายยังไงคือหมอบอกว่าอะไรรู้ปะ หมอบอกว่าเป็นคนที่รักจริงถ้าเกิดใครได้ไปเป็นแฟนนี่คือโชคดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ย
แต่งนานแต่งนานไหมเรื่องนี้
ไม่ไม่เมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆอืมพี่สนใจอยากได้แฟนชื่อไกด์ไหมพี่ มีคิดด้วย ไม่สน
แล้วอยู่จังหวัดอะไร
อยู่กำแพงครับผม
กำแพงเพชร
ครับผม ใช่
เอ้ามีที่เจ้าเยอะอยู่กำแพงเพชร
ไม่ผมแต่ผมความฝันผมอยากไปสงขลาอยากไปน็อกเอาท์อ่ะอืมประเด็นหลักนี่คือผมอยากไปน็อกเอาท์เลย
แล้วรู้จากไหนรู้มาจากไหนเรื่องแบบนี้
อ้าวพี่เอ้ยดังกระชอนซะขนาดนี้น็อกเอาท์อ่ะ คือแบบผมเห็นแต่ละทีมันนะอื้อหืออื้อหือบึ้มบึ้มบึ้มอย่างเงี้ย
นี่ไปติดตามเพจละสิ
เอ้ยพี่ผมนี่แทบแชร์ทุกโพสต์เอ้ยไม่ใช่เราเล่น ผมไปนี่พี่เป็นพาผมแบบทัวร์ได้ไหม
ได้
เออเราอย่างนั้น
ค่ะ จะไปซอกไหน
เออ อะไรนะ
ไปซอยไหนบอกมาเลย
ไปซอยไหนก็ได้ที่มีพี่อยู่ข้างๆผมแค่นั้นแหละ
นี่แบบพูดแบบนี้ทุกคนเปล่า
คนเดียวเลยพี่คนเดียวเลยจริง ผู้สาวคิ้วเข้มเนี่ยอื้อหือ
พูดแบบนี้กับทุกคนเปล่า
อุ้ยไม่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 พี่คือแบบผมไปเที่ยวน็อกเอาท์นี่คือผมจะควงแขนพี่เข้าไปเลย เออจริงจริง
ไม่หายหรอกเพราะว่าชนกันอยู่ในนั้น
อะไรนะพี่
ไม่หายไปไหนหรอกเพราะว่าชนกันอยู่ในนั้น
เออไม่ให้ไปไหนหรอกจริงกลับมาห้องแล้วก็กลับมาด้วยกันเราจะจูงมือกลับมาด้วยกัน
ไม่รู้จะจูงหรือลาก
เออเดี๋ยวเรามาถึงห้องเราก็นอนกอดกันแค่นั้นแหละ
เหรอแค่นั้นจริง
แค่นั้นจริงมั้งเอ้ยไม่ใช่
บาบาต้องคิดแบบนี้
เออสาบานผมก็ตายฟรีถ้าผมสาบานอย่างเงี้ย อันนี้พี่แต่งตัวจะไปไหนอะ
ไม่อยู่บ้าน
เอ้าไม่ได้แต่งตัวเหรอไม่ใช่ชุดแต่งตัว
เรือบอล
อ้าวเสื้อบอลนี่ไงสีแดงเหมือนกันเลย
นี่
มันเป็นมันเป็นบุพเพสันนิวาสคือพรหมลิขิตของเราสองคนแค่นั้นเองพี่
มัน
อะไรนะ
มันเป็นพรหมลิขิต
ใช่ จริงพี่ต้องได้เป็นเมียเอ้ยพี่ต้องได้เป็นแฟนผมแล้วนะเนี่ย
ชอบไว้แม่มาขอ
เออได้ได้แม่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 แต่ตะโกนเรียกแม่แป๊บนึง
พรุ่งนี้เลย
อืม เออผมไปจริงๆแล้วเนี่ยพี่ผมจะเอาพี่เป็นเมียให้ได้เลยนะผมบอกแค่นั้นแหละ
มาเลยตอนนี้เดินทางได้แล้วมาเลย
อะไรนะ
มาเลยตอนนี้เดินทางได้แล้ว
ผมต้องไปเที่ยวแถวนู้นก่อนให้คุ้นเคยก่อน
ได้
ผมจะไปสำรวจแถวแถวห้องแถวนู้นก่อน
ได้
ว่าห้องแถวนู้นมันน่าอยู่หรือเปล่า
น่าอยู่ทุกห้องแหละ
เฮ้ย โดยเฉพาะห้องพี่ใช่ไหม
ใช่
อยากไปสงขลาเว้ยอยากไปสงขลาเว้ย
มารอช้าทำไมมาเลย
อืม เอ้ยจะได้เมียก็คืนนี้แหละกูเนี่ย อันนี้พี่สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
นี่ ประมาณ106
106อุ้ยตัวเล็กอุ้มง่าย
ไม่
ไม่คือ
อุ้มอะ อุ้มง่ายเฉพาะ ไกด์คนเดียวอ่ะ
เออต้องอย่างนั้น <laughs> จะอุ้มเข้าห้องเลยเชียว
อืม ไหวเปล่า
อุ้มไหวผมมาไหวไหวอุ้มเป็นชั่วโมงผมก็อุ้มได้
แต่เรื่องคือน้อยมาก
อือหือพี่ ของอย่างเงี้ยจริงไม่ลองไม่รู้
อืม
ผมอุ้มแช่ได้ชั่วโมงครึ่งเลยนะบอกแค่นั้นแหละ คนอุ้มมาไหวแต่คนโดนอุ้มมาไหวหรือเปล่าถามแค่นั้นเอง
ไหวอยู่แล้วมันไม่ได้เหนื่อยอะไร
อืมมันเจ็บเอ้ยไม่ใช่มัน
หมายถึงรัดเจ็บใช่ไหมอุ้มแล้วก็มันต้องรัดเจ็บใช่ไหม
ใช่อุ้มแล้วแบบมือผมไปโดนแขนพี่มันก็จะเจ็บ
อืม
อย่ามีปิเสียงร้องออกมานะพี่
ไม่เราเป็นคนร้องยาก
โอ้โหแต่ถ้าเจอผมนี่ก็ร้องง่ายเลยแหละ
ไม่หรอกมั้ง
เพราะว่าใหญ่โตมโหฬารเลยเชียว
เท่านี้ใช่ไหม
อือหือก็อยากจะเปิดให้ดูอยู่จริง คือมีบอก ไกด์พอเธอดี
อืม ไม่มีคำนั้น
แม่ใจสู้จริงๆก็ได้พี่อ่ะ
สู้อยู่แล้วระดับนี้แหละ
คืออยากชอบเลยตอนเมานี่สุดไหม
ไม่
ไม่สุดหรอ
ไม่เมา
ไม่เมาสุดกว่าเหรอ
เป็นคนที่แบบไม่ค่อยเมาเพราะถ้าเราเมาเราจะสัมผัสความรู้สึกอะไรไม่ได้
อ่า โอ้โหอย่างนี้กูต้องพาจัดตอนไม่เมาเลยเอ้ยไม่ใช่ ก่อนไปเลยกูจะพาจัดก่อนไปเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยผิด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 
เดี๋ยวก็ไป เต้นไม่ไหวนะสิ
อะไรนะ
ถ้าก่อนไปมันจะไปเต้นไม่ไหวนะสิ
ก็จัดซอฟๆเบาๆพอไงอย่าไปหักโหมสิ
ซ้อมเต้นที่บ้านก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผมชอบซ้อมขึ้นที่บ้านไงเอ๊ะ
ซ้อมขึ้นโต๊ะอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ขึ้นแล้วนี่ <laughs> หยอกละเล่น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  แต่ได้จริงๆก็เอาแหละ
ก็เราเล่นตามน้ำเราเล่นตามน้ำด้วย
เอ้ยแต่ได้จริงๆเราก็เอาแหละจริงเราบอกแค่นั้นเอง
ก็บอกเลยว่า เอออยากได้ต้องให้พี่มาขอ
อืมเอาขออีกสักท่อนขออีกสักรอบนึงสักท่อนนึงที่อะไรนะ
ชอบคุยแม่มาขออย่ารอให้มันนาน
นี่ เสียงร้องเพลงยังขนาดนี้กูไม่อยากจะคิดถึงเสียงร้องอย่างอื่นเลย
ไม่มีเสียงอะไรออกจากปากเลย
อือหือ แน่ใจนะ
มีแต่ว่า มีแต่แบบว่าอีกอีกอีก
<coughs> จริงกูจะใส่ให้ไม่หยุดเลยเชียว
แบบอีกก็คือแบบกินน้ำ
อ๋อโอ้โหกินแล้วเกินวะ
น้ำเราก็ต้องกลืนไหม
อ่ากูชอบสงขลากูชอบสงขลาว่ะ โสดปีนึงนี่เคยแบบมีคนเข้ามาคุยได้ไหม
ก็มีแต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยคุยเพราะว่าเราไม่มีเวลาว่างที่จะแบบเอออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อ๋อแล้วตอนนี้โสดพอจะมีเวลาว่างยัง
แล้วตอนนี้เสาร์อาทิตย์ก็ว่างเนี่ยว่างไงที่ไม่ได้เล่น
ไม่ ว่างพอที่จะคุยกับเราหรือยังเนี่ย
นี่ ว่างอยู่แล้วสำหรับเธอ
อื้อหือคุยอย่างนี้มันไม่ได้อรรถรสอะมันต้องไปนอนคุยข้างๆว่ะเราว่าเธอ
ถ้าตอนคุยเฉยๆมันไม่สนุกล่ะ
มันไม่สนุกอย่างนี้เราจะมีการพาเธอเล่นอะไรสักหนึ่งอย่าง
ใช่เราต้องนั่งเล่นเกมกัน
เฮ้ยเล่นผีผ้าห่มเราชอบ อืมหรือว่าเธอจะเล่นเกมเนี้ยเป่ายิงฉุบถอดเสื้อผ้าวะล่ะเราถนัดเลยนะ จริง สนใจปะล่ะเอาง่ายๆเลยดิ
ต้องมาที่ห้องแล้วแหละ
คือเราจะถ้าเกิดไปเราจะได้ใส่บ็อกเซอร์ไปตัวเดียว
ครั้งเดียวจบใช่ไหมไม่ต้องแบบเมื่อยมือใช่ไหม
ไม่ไม่เมื่อยมือไม่เมื่อยมือเราไม่ชอบอะไรที่มันเมื่อยมืออะไม่ชอบ
เราด้วยไม่ชอบอะไรที่แบบนี้มันปวดมือแบบเขียนก็เออปวดมือมากเลยใช่ไหม
เราช่วยปะล่ะ รับรองไม่ได้ปวดมือแน่เธอ น่าจะได้
แต่ปวดใจ
เออปวดเอว
ปวดเอวพี่ไม่ว่าแต่ว่าอย่าปวดใจก็พอ
แน่นอนเราจะไม่ทำให้เธอผิดหวังเลยเชียว เอ้ย จริงโอ้โหถ้าเกิดลูกเราออกมานี่น่าจะคิ้วเข้ม เข้มคมคมเข้มเหมือนแม่เลยเนี่ย
ไม่อะไร
ฮะแม่ของลูกเนี่ยที่คุยอยู่เนี่ย
นี
ได้ปะได้ปะได้ปะ
ได้อยู่
ไม่ใช่หมายถึงเราสองคนจะได้กันไหมถ้าเกิดไปหา
ถ้าอยากได้ต้องบอกเลยว่าให้แม่มาขอ
เออเราอยากได้จริงๆนะเธอจริงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปกดตังค์เลยดีกว่าวะมามา
ไปกดตังค์เลยไปพรุ่งนี้เลย
เท่าไหร่ ถึง10,000ไหมถึง10,000ไหม
เอาไว้10,000พอ
อย่างนั้นกูเอาเลขบัญชีมาเลยน้องเดี๋ยวพี่จะโอนไปเลยเชียว ตัวเล็กนี่ตัวเล็กว่าเธอ160กว่าน่าจะตัวเล็กใช่ไหม
ก็รู้สึกก็สูงอยู่นะ
สูง อ่า
มัน
ตัว
อุ้มไม่ดีเหรอ
มันอุ้มง่ายก็ตีเล็กหมดทุกช่วงไหม
ต้องมาดูเอง
กูอยากจะถ่างตาดูเลยเชียว <laughs> ไปถ่างตาดู เธอแล้วขอวนกลับไปถามว่าผีผ้าห่มนี่เธอชอบเล่นตอนมืดมืดหรือว่าสว่างสว่าง
เล่นทำไมผีบ้าห่มไม่ต้อง
เล่นอะไรอ่ะ
เจ้าผมทำไมผีบ้าห่มมันร้อน
อ๋อมันมืดด้วยใช่ไหม ต้องแบบสว่างสว่างเลยใช่ปะ
ไม่จำเป็น ให้ได้แบบ มี feel ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
7K สลัวสลัวก็จัดแล้วกูเนี่ย นี่คือหนึ่งเหตุผลที่อยากไปสงขลาครับผมอื้อหือ
เพราะมีทีเด็ด
ทีเด็ดไอเด็ดจริงเปล่าก็ไม่รู้ดิมันต้องไปลองของอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ นี่นะขนาดพูดยังเก่งขนาดนี้เลยแล้วถ้าเราปฏิบัติเราจะเก่งขนาดไหน
เออดิไอ้เชี่ย อืมน่าคิดว่าน่าคิดว่าน่าคิดว่า
นะฝากไว้ ให้คิดเด็ก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเธอขอเข้าห้องน้ำสัก10 นาทีวะ อยากได้ไอจีเว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันลั่นไปเปล่าวะเมื่อกี้
อยากได้ลายเว้ย
KRAI 9973 เมื่อไหร่ไอจีจะพิมพ์ขึ้นมาว่า
เจนิกเนม
อะไรนะ
เจนิกเนม
แอมแอมอย่างนี้กูต้องบันทึกไว้ละบันทึกไว้ในหัวซะละโอ้ยสงขลาก็ขาวเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรนะ
สงขลาก็ขาวเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ไม่ได้ขาวเท่าไหร่
อืมได้อยู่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  โหได้เลยนะเห็นเส้นเลือดอะโอ้โห
ไม่ขาวอ่ะ
อุ้ยขาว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 
เธอยังขาวกว่า
ถึงเงาขาวทุกส่วนเลยนะเธอ
เราก็ทุกส่วนเลยนะ
โอ้ แน่ใจนะเธอ
ไม่ ทั้งแบบ แดงแดงง่ายอ่ะเป็นคนแดงง่าย
อือหืออยากจะมุดลงไปดูแล้วว่ะ
ขนาดโดนแดดแดงเลย
อ๋ออยากจะมุดลงไปดูเลยตอนเนี้ย อุ๊ยคอเธอ อยากมีรอยอะไรไหมคอเธอ
เนี่ยมันไม่มีแต่ว่า
อือหือสักทีมั้งสักทีมั้ง
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
อือหือเอาเอาที่เดียวเหรอ
เอาให้เป็นสร้อยคอเลย
เจ็ดเคกูจะวนรอบเลย อันนี้คือเข้ามาเล่นนานยัง
เพิ่งเล่นเมื่อกี้
เจอเราคนที่เท่าไหร่ คนที่สองอะใหญ่สุด
ตกอะไรใหญ่อะไรใหญ่แขนใช่ไหม
ก็ช่วงแขนแขนแล้วก็ช่วงต่ำกว่านั้น
ช่วงต่ำกว่านั้นรู้สึกว่ามันจะเท่านี้ไหมอ่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวไหลกันแล้วเอาดูเลยไหม ถึงกับร้องกันมั้งแหละจริงมีร้องเสียงหลงอ่ะ
ไม่ก็มีร้องอยู่อย่างเดียวอ่ะเอาอีก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ถ้าไม่ถึงชั่วโมงครึ่งที่อย่ามาคุยกับเรานะเธอดิ
เออ พูดอยู่ทำไม ช้าอยู่ทำไม
เออมันต้อง
เสียเวลา
เออมันต้องไฟวะจริงจริง
ช้าอย่าไฟ
คืออยากใส่เดี่ยวอ่ะ
อืมอยากใส่
กูจะใส่ให้สุดเลยกูบอกแค่นั้นแหละ
ใช่อยากใส่กางเกงเวแบบนี้
อ๋อแต่เราอยากใส่เดี่ยวกับเธอนะเธอ
มาดิ
ใส่เดี่ยวแบบไม่เหลืออะไรเลยอะ
ถามเรายังเรากลัวไหม
เธอกลัวปะล่ะอ่ะ
เอากลัวปะล่ะไม่
อือหือ
ตอบแบบไม่ต้องคิดเลย
อือหือมาเอาเอาเอา สัญญากูจะใส่ให้แบบลืมพ่อลืมแม่เลยเชียว
จะลืมทำไมในหัวมันมีแต่เธอเธอเธอ
อ่ะสุดชอบชอบคนนี้ชอบ
ใจเย็นเย็น
อืมเราไม่เย็นแล้วเราเจอเธอเราจะเอาจริงๆแล้วล่ะ
บอกแล้วถ้าจะเอาต้องลงทุนอ่ะ
อืมมันแค่หมื่นกว่าปะกูเอาอยู่แล้ววะกูสู้ใจกูสู้
เราต้องสู้หน่อยนะ
อืมจริง
เดี๋ยวถ้าสู้ไม่ไหวเราช่วยเอง
เฮ้ยหืม ชอบชอบชอบ
เอาถ้าให้เธอสู้คนเดียวมันก็เหนื่อยแย่มันก็แบบไม่ไหวอยู่แล้วเราก็ต้องช่วยกัน
เออ
สู้
มันต้องผัดกันเนาะ
มันต้องช่วยกันสู้เออมันต้องสนับสนุนกันสู้
เออชอบจังเลยอ่ะผมสนับสนุนอย่างเงี้ย